วันนี้สิพามาตัดกวางตุ้งเลยจ้า กวางตุ้งสวยๆงามๆเอาไปกินกับป่นปลาย่าง แซ่บๆดอกกวางตุ้งกำลังแซ่บเลย โอ้ กวางตุ้งน้อยๆของเฮา นี่คือสวนของเฮาจ้า ผักกาดหิน แนมเห็นไกลๆนั่นผักกาดหิน เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆ นี่ผักกาดหินอ่อนๆ แซ่บๆ ไปกินกับป่นปลาย่าง นี่ บรรยากาศ เช้าๆ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งอย่างอื่นอีก อันนี้เป็นสลัด ฝั่งนี้จะเป็นสลัด นี่ นี่ผักชี ปลูกเอง ปลอดสารจ้า นี่ผักของเรา บรรยากาศเช้าๆ รอบสวนจ้า สวนของเฮาอยู่อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สนใจก็ทักมาได้จ้ะ แวะเข้ามาชมสวนกันได้ ของเฮา เป็นศูนย์เรียนรู้ได้นะจ๊ะ สอนให้ได้ทุกอย่าง อยากรู้วิธี การเพาะเมล็ด การหมักปุ๋ย หรือจะเป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์ เฮามี วิธีแนะนำ ในการเก็บ การเพาะปลูกทุกอย่างเลยนะคะ สนใจอยากเพาะปลูกมาสอบถามได้นะคะ อยู่อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์จ้า ขอบคุณค่ะ